สนับสนุนช่วงนี้โดย Yamaha All New XSR155 Sport Heritage
กล้องเดียวเที่ยวได้ครับเทปนี้ครับเราจะไปกินกาแฟครับที่ไหนยังไงงั้นเดี๋ยวติดตามครับแต่มากับพี่ๆหูยมีทุกคลาสครับตั้งแต่ cruiser naked custom ทุกแบรนด์ครับไม่แบ่งคลาสไม่แบ่งซีซีไม่แบ่งค่ายครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า กล้องเดียวเที่ยวได้เทปนี้ จะไปเที่ยวที่ไหนกัน
นั่นเราจะออกข้างหลังนี่สวนผัก แล้วก็วนออกไปนู่นนะฮะ โอเคครับ อีกสักพักหนึ่ง โอเคครับ ครับสวัสดีครับ คืองานนี้จริง ๆ แล้วเราก็คือแก้เหงาของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็คือตอนนี้เราก็อยากจะทำเรื่องของอยากให้คนรู้จักเรื่องราวของกาแฟมากขึ้น ก็คือเราก็อยากจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวโรงคั่วกาแฟกัน แล้วก็อยากก็คืออีกอันนึงก็คือแก้เหงานะครับ เพื่อนๆคงเหงากันเรื่องโควิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอามาขี่รถระยะสั้นๆแล้วก็รวม meeting กับเพื่อนๆได้ตอนนี้รวมๆแล้วน่าจะมา100กว่าคันครับก็สนุกสนุกกันครับผมสวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนอะพี่
วันนี้เราอยู่ที่ WINDTASTE นะครับ ตรงข้างไทอัมพระราม 5ครับผม
ของพี่วันนี้มาจอยงานเหรอพี่
ใช่ครับ วันนี้เราจะไปขี่กินกาแฟครับ ซึ่งโดนไปแล้วหนึ่งแก้ว
ลูกตัวเล็ก มีเงินครับ ขอบคุณครับ
เลยพี่ แต่วันนี้ไม่ได้คั่วไว้มาก ถ้าเกิดว่าพี่ชอบยังไงสั่งมาทางเพจ
โจโจบาน้ำมันออยที่ไม่เคยคอยใครอยู่ที่นี่อยู่ที่ใดนั่นคือสยามไทยนี่เองนี่คือนี่ก็คุณนัทวิวสปงวิวสปีกับการคั่วบดและคุณจะต้อง
นับรวมแล้วครับ 200 กว่าคันกับทริปนี้ จากที่เรามาเจอพี่ๆเพื่อนๆ หลายรุ่นหลายคลาสหลายซีซีหลายแบรนด์ครับ ถือว่าเป็นมิตรภาพของ biker ล้วนๆครับ เพราะ 80% ไม่รู้จักกันเลย
สวัสดีครับ ผมเอิร์กมนัสชัยนะครับ ก็เป็นคนคั่วกาแฟนะครับ เจ้าของโรงคั่วกาแฟ Coffebark Homeroaster นะครับ ก็วันนี้มีนัดกับพวกพี่ๆชาว biker นะครับ จัด event meeting ชวนกันขี่นะครับ ชื่อ Coffee Ride นะครับ Three Coffee Shop in the Row นะครับ เราเป็นที่สุดท้ายครับ เป็น destination สุดท้าย ก็กินกาแฟกันที่ร้านAmitr and Friends นะครับ แล้วก็มาที่ WINDTASTE ราชพฤกษ์ครับ สุดท้ายก็มาจบที่โรงคั่วของเรานะครับ ในความเป็นจริงแล้ว ที่เนี่ยเป็นโรงคั่วกาแฟนะครับ ไม่ได้เป็นร้านกาแฟ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่อนข้าง Exclusive มากๆนะครับ ด้วยเหตุที่ว่าผมกับพี่เอ๋อแล้วก็อ้นนะครับ เจ้าของร้านกาแฟทั้งสองร้านก็รู้จักมักคุ้นกันดีก็เลยคิดไอเดียกันว่าเอ้ยเราทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกันนะครับ แล้วตัวผมเองก็ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วด้วย ชอบมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วด้วยนะครับ ก็เลยจัดกิจกรรมสนุกๆนี้ขึ้นมา ทุกคนก็เลยชวนกันมา ก็ดีใจมากนะครับ วันนี้มากันเยอะกว่าที่คิดไว้นะครับ กิจกรรมง่ายๆ ก็มาเที่ยวชมโรงคั่วมาดูกันว่ากาแฟที่เวลาเราทานกันเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ ก็ทำอยากให้ทุกคนมาเห็นว่าเราพิถีพิถันในการทำงานนะครับ จริงจังนะครับ วันนี้ก็เลยมีการ present เรื่องกาแฟง่ายๆ ให้ชิมกันเป็น speed bar ก็อยู่ในส่วนของ shop นะครับ ก็มีเมนูง่ายๆ แบบที่ทุกคนกินกันอยู่แล้วนะครับก็คาปูชิโน่เย็นอเมริกาโน่เย็นลาเต้อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนมี special ก็จะนำเสนอเป็นกาแฟกลุ่มspecialty นิดนึง เป็นกาแฟที่เกษตรกรของเราเองนะครับ ตั้งใจทำกันมาพัฒนาโปรไฟล์กันมานานมากครับกับสวนเนี้ยกับสวนกาแฟที่เราทำมาเนี่ยทำ process นี้ประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับ ก็ด้วยประสบการณ์ของเราแหละ เราใช้สิ่งที่เรียนรู้มาก่อนหน้านะครับ เอามา ปรับใช้นะครับ ก็ได้กาแฟโรงคั่วของเรานะครับ ชื่อโรงคั่วกาแฟ Coffee Bark Home Roaster นะครับ จุดเด่นหลักๆเลยเนี่ยจริง ๆ แล้วคือเป็น micro roaster นะครับ ก็คือโรงคั่วขนาดเล็กนะครับที่ไม่ได้ทำ mass หรือว่าต้องการยอดขายใหญ่โตนะครับ เราเน้นการ custom นะครับ คือต้องการให้เจ้าของร้านกาแฟทุกร้านเนี่ยมีสูตรกาแฟเป็นของตัวเองครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เวลาในการทำงานช่วงการ ชิมและ blend แล้วก็ปรับสูตรเพื่อให้ได้เป็นของแต่ละร้านจริงๆครับ เราทำงานแบบนี้มา 10 ปีแล้วนะครับ ปีนี้คือเข้าปีที่ 10 แล้วครับ เต็มเต็ม 10 ขวบพอดีนะครับ สิ่งที่โดดเด่นเลยเนี่ยก็คือว่าเราไม่คั่วถ้าไม่ได้สั่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีลูกค้า walk in มาหรือว่าโทรมาบอกว่าให้ส่งเลยอย่างเงี้ยมันจะเป็นเรื่องยากมาก เพราะว่าเราจะไม่ได้คั่วกาแฟเก็บสต็อกไว้ เพราะฉะนั้นกาแฟทุกถุงที่ออกจากเราไปคือกาแฟใหม่เสมอนะครับ ตัดปัญหาเรื่องกาแฟเก่า ตรงนี้ถือว่าเป็น จุดที่เรารู้สึกว่าเป็นจุดแข็งแต่มันเป็นการทำงานที่ค่อนข้างเหนื่อยนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถ manage งานล่วงหน้าได้ จะมี ลูกค้าสั่งเข้ามาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นให้มั่นใจว่าสิ่งที่เราทำไปให้หรือว่าสิ่งกาแฟที่คุณได้เป็นกาแฟที่ใหม่จริงๆเพราะว่าถ้าไม่ได้สั่งเราก็จะไม่คั่วนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ เข้ามากดไลค์เพจนะครับCoffee Bar Home Roaster ได้ใน IG ด้วยนะครับ ใน Facebook ด้วยนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าไม่ได้เป็นร้านกาแฟนะครับ ถ้าจะมาต้องนัดกันล่วงหน้าก่อน ขอบคุณมากครับ
เอาละครับจบแล้วกล้องเดียวเที่ยวได้ครับ เดี๋ยวทริปต่อไปเที่ยวที่ไหนไปกับใคร เดี๋ยวคอยติดตามครับขอบคุณมากครับขอบคุณมิตรภาพของล้อขอบคุณพี่ๆทุกคนครับที่ให้หนุ่มได้มาถ่ายวิดีโอฮ่าฮ่าฮ่า bye bye ขอบคุณสปอนเซอร์เลยครับ ขึ้นตรงนี้เลยฟื้